อุ้ย skeleton อ้าวโอ้โหยิงแม่น นี่มัน อ้าววัวอะไรวะเนี่ยโอ้ยควิดเอ้ย โอ้โหใจเย็นเฮ้ย อย่าตามมาเพื่อน โอ้โหกับดักไล่หลังเฮ้ย โอ้โหมังกร เฮ้ยพ่นไฟ เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Stickman vs Craftman เจ้าตัวไม้ขีดประจนภัยในโลก Minecraft นั่นเองนะครับผมแม่สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่เราจะได้เล่นเป็นเจ้าตัวไม้ขีดหัวกลมตัวนี้ ที่เรานั้นจะต้องทำการออกต่อสู้ เราจะได้เจอกับเหล่าศัตรูตัวต่างๆ จากในโลก Minecraft ไม่ว่าจะเป็นเจ้า creeper เจ้า skeleton หรือว่าอะไรแบบนี้ รู้สึกว่าจะมีเจ้าบอสให้ทำการต่อสู้กันด้วยนะ น่าตื่นเต้นเหลือเกิน ก่อนที่จะเริ่มเล่น อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผม กดติดตาม กดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพี่อาตี๋ในการเข้าต่อสู้ในวันนี้ ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะ นี่ตอนนี้ก็ไปเลยเลเวลที่หนึ่งมาแล้วจ้าโอ้ยเจ้าตัวไม้ขีดเฮ้ยโอ้โหใจเย็น มาต่อยเจ้าซอมบี้ปลิวอุ้ยมีการเก็บเงินเฮ้ย creeper ระเบิดใจเย็นโอ้ยมาอืม checkpoint เฮ้ยสวัสดีเจ้าหมูอุ้ยเฮ้ยเจ้าหมูนี่อือหือต่อสู้ด้วยมาเตะให้ตายเออตัดไม้ได้ไหมเอ่ยไม่น่าจะได้นะเอาละครบสี่ตัวแม่ชิวๆโอ้โหยเราสามารถทำการดูโฆษณาเพื่อเพิ่มพลัง attack ให้เจ้านี่ได้ด้วยมาแล้วจ้าเลเวลที่สองอย่าโจะโจะโจะโอ้โหยโดนกัดเก็บเหรียญเก็บเหรียญนี่เตะเจ้าหมูโอ้โหยแม่พลังโจมตียี่สิบอืมต้องเตะต่อยหลายทีเหมือนกันอุ้ย skeleton ใจเย็นอ้าวยิงธนูใส่อือปลิวนี่อย่าพลาดสักเหรียญเอาละจุด checkpoint นี่ไม่ต้องกลัวตายจึกจึกจึกอืออือเอ้ยโอ้โหหมูแม่กัดเราอยู่นั่นแหละ นี่แน่นี่แน่นี่นี่เอออุ้ย skeleton อ้าวโอ้โหยิงแม่นนี่จึกจึกอืมอุ้ยอะไรวะเนี่ยธนูยิงมาจากไหนตกใจหมดตอนนี้ก็ขอกลับไปที่บ้านกันก่อนนะไหนขอดูหน่อยสิ Lucky Spin มีการหมุนแล้วก็หูยมีโอกาสได้รับ skin ใหม่ปั๊บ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 ดูสิเฮ้ยจะได้เป็นโอ้โหได้เหรียญใช้ได้จากนั้นก็มาดูที่ skin โอ้โหเล่นผ่านด่านหลายๆด่านนะครับจะมีการปลดล็อก skin พิเศษพวกนี้ด้วยนี่ตัวแบบว่าธรรมดาก็สามารถใช้เงินซื้อได้เอาละตอนนี้อัปเกรดพลังเพิ่มนิดหนึ่งนะเฮ้ยเอาละอีกทีนึงมา ต่อไปเป็นการใช้เงินมาแล้วจ้าโอ้โหล่วงหล่นจากฟากฟ้าคราวนี้ซอมบี้มานี่แกตายซะเถอะโจะโจะหูยเตะสองทีปลิวเฮ้ยความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นเฮ้ยจะโอ้ยเฮ้ยแอปเปิลอะไรวะเนี่ยโอ้โหเพิ่มเลือดอย่างนั้นเหรอโอ้โห creeper ระเบิดอือมานี่โพโพ มาโพโพโอ้โหเงินบานเหลือศัตรูอีกประมาณสี่ตัว มาขำๆเป็นไง แม่เตะอย่างแรงจึ๊กจึ๊กจึ๊กอือใกล้จะถึงบอสหรือยังเอ่ยน่าจะใกล้แล้วนะเอาละไปด่านต่อไปเพื่อนมาแล้วจ้าโอ้โหเริ่มมาเป็น checkpoint แสดงว่าต้องสู้กับเจ้าบอสโอ้ยนี่มันอ้าววัวอะไรวะเนี่ยโอ้ยควิดเอ้ยโอ้โหใจเย็นเฮ้ยโอ้โหต้องขึ้นด้านบนเฮ้ยแม่โดนโดนควิดกระจุยมาเฮ้ยมันมึนเตะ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 อืมมาดิวะเออนี่แหละชนอุ้ยเฮ้ยชนนิดเดียวไม่มึนใจเย็นอ้าวโอ้โหมึนแล้วโตะโป๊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 ะเฮือเฮ้ยเจ้ากระทิงตัวแตกอือนี่เงินบานปั๊บปั๊บโอ้โห เอาละอัปเกรดพลังเพิ่มโอ้โห เราอยู่ที่หืมนรกหรือเปล่านะเอ้ยเจ้าแมงมุมโอ้ยเตะปุ๊บมีตัวลูกออกมาด้วยอ่าโจะโจะโจะอะไรอะไรโป๊ะโป๊ะโอ้โหอย่างมันมานี่ creeper อ้าวระเบิดกันเองไปดิหืมเหลืออีกหนึ่งตัว skeleton เรียบร้อยกระโดดข้ามลาวาเข้าประตู เฮ้ย skin ใหม่ลองปลดล็อกดีไหมเอ่ยจัดไปสิมาแล้วจ้าโอ้โหจากนั้นก็อัปเกรดพลังเอาละตอนนี้ก็เป็นเลเวลหกไปเลยแก๊ง rocket อืมสิบเอ็ดตัวอย่างนั้นเหรออัปเกรดพลังมาแล้วหุ้ย Enderman เฮ้ยโต๊ะโป๊ะโอ้โห <laughs> แม่แทบไม่ได้ใช้พลังนี่ผลของการอัปเกรดไหนดูสิโอ้โหมันชอบตบหัวอืมอืมโอ้ยเตะที creeper ระเบิดเฮ้ยมาดิให้มันระเบิดไปตูมตูมโอ้โห มาเตะไปปลิวเหลืออีกหนึ่งตัว มาโอ้ยลูกกระจอกอืมโอ้ยโอ้โหอีกตัวหนึ่งมาลืมตัวนี้ไปชึบเข้าประตู เอาละตอนนี้ก็ไปต่อเลเวลแปดปุ๊บน่าจะเจอบอสโอ้โหอยากจะเจอกับศัตรูใหม่ๆอืมเราจะต้องรีบเล่นโอ้โหศัตรูนี่สิบสี่ตัวเลยล่ะหุ้ยมีกับดักกันด้วยนะต้องระวังโป๊ะโป๊ะโอ้ยเตะสองทีตายแม่อย่างชิวจึ๊กจึ๊กอืมชึบชึบนี่เป็นการฝึกการกระโดดเฮ้ยเตะเตะเตะเอ้าเฮ้ย เฮ้ยหันให้ถูกทางหน่อยตัวนี้ไม่ได้เงินเฮ้ยแมงมุมตัวสุดท้ายเอื้อ ไปเลยเพื่อนเอาละกลับบ้านกันก่อนขอไปที่การหมุนสปินปั๊บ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 ดูสิเฮ้ยสามร้อยโคตรน้อยเลยเฮ้ยโอ้โหได้ skin ใหม่โอ้ยเจ้าแฮร์รี่พอตเตอร์เอาละคราวนี้เราจะได้เจอกับเฮ้ยเจ้าผี นี่เก็บดาบโอ้โหมีพลังดาบพิเศษเฮ้ยดูสิจู่โจมอื้อหือเป็นไฟมานี่เจ้าโกดอุ้ยโดนไปอื้อหือจะตายโอ้ยตายง่ายเหลือเกินเจอพลังดาบศักดิ์สิทธิ์แม่แล้วก็หุ้ยนี่อะไรวะเนี่ย อาวุธเต็มดูสิเพื่อนพลังดาบนี้ยอดเยี่ยมไหมล่ะนี่มันด่านอะไรเอ่ยเหมือนจะมีไข่ของมังกรซะด้วยนะเป็นสถานที่ที่ไว้สู้กับมังกรแน่นอนเฮ้ยจะเจ้าโอ้ยซอมบี้ใส่ชุดอ่าดูสิลงด้านล่างหรือเปล่าไม่ใช่โอ้โหตายเฉยแม่ต้องใจเย็นๆมา checkpoint นี่ศัตรูมีประมาณแปดตัว พลังจู่โจมของเราแรงอยู่จุกจึกจึกจึกเหมือนเดิม แมงมุมยังมาอีกนะเพื่อนโจะโจะเอ้ยเฮ้ยตัวเล็กน่ากลัวนี่แน่นี่แน่ skeleton แม่ชอบอยู่บนหัวเราให้ตายเถอะมีเงิน สี่พัน กว่าอัปเกรดพลังโอ้ยรุนแรงสูงเอาละเลเวลนี้อุ้ยอุ้ยใจเย็นใจเย็นอือหือนี่ฆ่าซอมบี้เดินไปจึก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 อือไหนดูสิเจอดาบอันนี้เสียบโอ้ยประมาณห้าสิบเฮ้ยกับดักอันนี้พอทนได้อยู่ครบแล้วเพื่อนรีบไป โอ้โห ราชา Stickman จัดไปสิยอดเยี่ยมเลยเพื่อนไปต่อบอสคราวนี้จะแข็งแกร่งขนาดไหนกันนะอย่าโอ้ยกระโดดเตะหัวมันเฮ้ยเฮ้ยรีบร้อนอีกแล้วเอาละเพื่อนเตะไปปิ้วปิ้วปิ้วโอเค นี่ใจเย็น creeper โอ้โหมาดักหน้า มารีบเล่นดีกว่าอยากเจอบอสจึ๊บจึ๊บอืมนี่เตะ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 โอ้โห creeper ระเบิดศัตรูมีประมาณสิบเก้าตัวเลยเหรอเฮ้ยเยอะเอาเรื่องอยู่นะจึ๊ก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 แต่ว่าฝีมือโคตรกระจอก <laughs> นี่เจอพลังราชา Stickman หน่อยด่านนี้น่าจะเจอกับเจ้าบอสมาแล้วจ้าดูสิคราวนี้ได้สู้กับตัวอะไรเอ่ยอุ้ย checkpoint โอ้โหมังกรเฮ้ยพ่นไฟ อือเราจะต้องปราบมันโอ้โหใจเย็นนี่ใช้มุมแมลงเอ้ามันติดตรงนี้อีกอ่าหลบไฟมันหน่อยแล้วก็เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นกลัวเหลือเกินนี่จึ๊กจึ๊กอืมดาวกระจายเข้าไปเสียบโอ้โหยโดนพ่นไฟกระเด็นนี่โอ้โหอืมตายซะเอื้อ แหลกเหลวไปซะเถอะเจ้ามังกร สุดยอดขอกลับบ้านแป๊บหนึ่งนะไหนดูสิ skin เดี๋ยวเรามาลองใช้เงินในการปลดล็อกสักตัวดูแล้วกันนะไอรอนแมนเป็นยังไง นี่มันที่ไหนเอ่ยเอ้ยกับดักโอ้ยเต็มไปหมดอืมจึ๊ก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  เฮ้ยถ้าแมงมุมเออเตะแตก แม่เกมนี้มีบอสที่ค่อนข้างสุดท้าทายกันเลยนะ creeper อีกแล้วมาปล่อยเจ้า creeper ไป ให้มันระเบิดตายไปเอง นี่จึ๊ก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 โอ้ยลูกแมงมุมก็ไม่จำเป็นต้องสู้ นี่รีบไป โป๊ะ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 โอ้ยโอ้ยใจเย็นต้องกระโดดแม่นๆหน่อยนะเกมนี้โอ้ยแม่มัวแต่พูดอยากจะเห็นหน้าบอสตัวใหม่กันแล้วแต่ก่อนอื่นอัปเกรดพลังเพิ่มหน่อยละกันนะนี่พลังโคตรสูงอืมตอนนี้ก็โอ้โหสิบเจ็ดตัวแม่ชิวๆขำๆด่านนี้เป็นการเน้นการกระโดดขึ้นด้านบนขึ้นมาสู่ด้านบนเรียบร้อย หุยไปต่อกับดักโอ้โหระวังจึกจึกเฮ้ยอย่าตามมาเพื่อนโอ้โหกับดักไล่หลังเฮ้ยอุ้ยโดนหัวมาเตะไปอือตอนนี้อืมนั่นแหละสุดยอดโอ้โหตัวใหม่เหมือนเป็นวูล์ฟเวอรีนแค่ชมบรรยากาศของในแต่ละฉากนี่ก็เพลิดเพลินแล้วนะเกมนี้ดูสิอุ้ยคราวนี้เจอบอสอีกแล้วอุ้ยบอสแมงมุมโอ้โห แม่จะสู้ยังไงเนี่ยผมโอ้ยมันพ่นพิษเฮ้ยไอ้บอสแมงมุมโอ้โห ใจเย็นเตะอีกทีก็ตายแล้วเพื่อนกระจอกโอ้โห ขอดูด่านต่อไปหน่อยสิอู้กลับมาที่สถานที่สดใสกันอีกครั้งหนึ่ง แต่รู้สึกว่าคราวนี้เจ้าพวกนี้น่าจะอึดขึ้นเฮ้ยมอนนี่มันเยอะจริงๆอืมถ้าเราไม่อัปเกรดมานี่รับรองเลยว่าเลือดนี่สู้ไม่พอแน่นอนตั้งสามสิบเก้าตัวเลยนะโอ้โหโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยแห่มาจากไหนอุ้ยเลือดเฮ้ยนี่มันตัวอะไรวะเนี่ยเจ้าโกเลมโอ้โหจะทุบ เจอมอนใหม่พอดีบอสคราวนี้เฮ้ยตัวเดิมอ้าวอุ้ยกระทิงนี่โอ้ยกระทิงขวิด มาเตะตูดมันโอ้ยหนีก่อนเฮ้ยชุบอืมนั่นแหละโอ้โหทีเดียวตาย <laughs> กระจอกจริงๆก็สำหรับในคลิปนี้เราก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะสำหรับใครที่อยากจะลองเล่นเกมนี้ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลยไม่รู้ว่าด่านหลังๆนี่จะเป็นบอสตัวใหม่หรือเปล่านะแต่ monster ค่อนข้างจะออกมาเยอะน่าดูอย่าลืมอัปเกรดตัวละครกันด้วยนะสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่ตีในการแนะนำเกมสนุกๆในคราวหน้านะครับผมในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ